สวัสดีผู้ติดตามทุกคนแล้วก็คนที่ยังไม่ติดตามนะ ก็ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามด้วยนะ วันนี้ เราจะมาแต่งตัวเป็นไก่ไปเล่น ในหมวดหมาป่าเดียวดาย จ้า ก่อนอื่นเราหาชุดไอ้ถาวรก่อนแล้วกัน นี่เราก็แต่งตัวเสร็จละ เป็นยังไงล่ะ เหมือนไก่เลยปะ เหมือนอยู่แล้วแหละ เอ้า เฮ้ย เราถอดหมัดออกแล้วนะ สงสัยไปกดตรงนั้นที่เป็นรูปบ้าน <laughs> กดถอดบัตรผิดอะทุกคน วันนี้เราจะ มาแต่งตัวเป็นไก่ มาแกล้งเป็นไก่ไก่กุ๊กไก่ไก่กันนะจ๊ะ ก่อนอื่นศัตรูเลือกปืน ซองควงกับปืนดีเซิร์ตใช่ปะ ใช่แหละ แล้วก็ทำการ หาศัตรูว่ามันอยู่ตรงไหน ศัตรูอยู่ตรงไหน ตอนนี้เราเห็นศัตรูแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะวิ่งไปหาศัตรูเลย ใครมาตั้งไอ้วอลตรงนี้น่ะ ศัตรูบอกว่าจะมีใครฆ่าเอง ยิงหัวฟุกฟุก อ้าว อ้าว เฮ้ย ยิงหัวแบบฟุกออกทำไมแล้ว ข่อยก็แค่ยิงฟุกเองนะ เจ้านี่ไม่รู้เรื่องเลย เมื่อกี้นี้ไม่ได้ตั้งใจจะยิงหัวเสือกไปโดนหัว เอาใหม่ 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 มันจบไวเกิน คลิปมันจะสั้น คลิปนี้เราต้องการ10 นาที ไม่ก็ 8 6อะไรเงี้ย มันสั้นเกินไปก็ไม่ดีนะ นี่ไงหมัดเราไม่ได้ถอดออก แต่ก็ไม่เป็นไร เล่นไปเลย มา ด่านนี้แหละเป็นด่านที่ข้าจะเผชิญหน้ากับเจ้าเองนะจ๊ะน้องสาว เจ้าเป็นน้องสาวหรือว่าน้องชายกันจ๊ะ ข้าอยากเห็นหน้าเจ้าเหลือเกิน จังหวะนี้ข้าก็ขอดูหน่อยแล้วกันว่าเจ้าใช้ปืนอะไรมายิงกับข้า ไปดู โอ้โห ปืนเหมือนตาตะกี้นี่เลย แฝดกับป้าไหนเช็คดูหน่อยสิ เอาไม่ใช่คนละคน โอเค แล้วก็ควงปืนแล้วเราก็จะหาคนให้ได้นะจ๊ะ โอ้โห ขอยิงหัวได้ป่ะ ขอยิงหัวได้ป่ะ อยู่เฉยได้ป่ะ อยากยิงหัว มาให้พี่ยิงหัวหน่อยจ้ะสิน้องชาย ขอยิงหัวหน่อยแน่ เอา โอ้โห ยิงเจ็บอะเนี่ย ขอยิงหัวหน่อยเด้น้องชาย เอาไม่ให้ยิงหัว ขออัดตัวนะ ถ้าไม่ให้ยิงหัวอัดตัวนะ อัดตัวแม่งเลยนะ ก็ไม่ให้เรายิงหัว คือถ้าเราจะยิงหัวศัตรูต้องอยู่นิ่งๆนะคะ ถ้าศัตรูอยู่ไม่นิ่งเราก็ไม่ยิงหัวไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่โปรอะไรเปินนั้นนะจ๊ะ เพราะเราไก่ ระดับหนึ่ง ความไก่ของเรา100เต็ม 100เต็ม5แล้วกันนะ ความไก่ เอ้ย ความเก่งอะ เก่งแค่5เต็ม100 <laughs> ก็ที่ไม่ได้โอยตัวเองนะ ก็คือสกตอยตัวเองมากกว่าอาจารย์โอเคหาศัตรูเลย ตอนนี้อยู่ตรงไหน พี่ขอยิงหัวหน่อยได้ป่ะโอ้โหแม่ ลอยหลังกันอย่างนี้ลอยหลังกันอย่างนี้ เดี๋ยวเจอลูกซองงัดตูดเลยเป็นไงอ๋องัดตูดยืนนิ่งทำไมยืนนิ่งก็ยิงหัวไม่โดน ให้ตายเถอะขออัดตัวแล้วกันเราสายอัดตัวนะครับ เป็นเกมที่เราเล่นมายาวนานประมาณสัก6 ปีได้นะ ไอเดียเนี้ยเล่น6 ปีมีไอดีหนึ่งที่ ฟรีไฟออกตัวแรกเราก็เล่นแล้ว แล้วเราก็ลืมรหัสอันนั้นไปแล้ว เสียดายมากเลยตอนนั้นอะ ป่ะอย่าพูดมากเลยวันนี้เราเล่นปืน กอซ่าเก็บลืม ชอบเรียกว่า สกอร์ <laughs> อุ้ย ว้าวมันยิงหัวเราทุกคน มันยิงหัวเรา มันเอาเรื่องอันนี้ มันเอาเรื่อง มันเอาเรื่องเลยอะทุกคน อะไรอะ โอเค ไหนขอยิงหัวในเดย์อย่างนี้ก็ได้ ถ้าจะยิงหัวมันยากขนาดนี้ไม่ยิงก็ได้วะวันนี้เราจะมาเล่นเกมแต่งแกล้งแต่งตัวเป็นไก่อัดตัวกันจ้า ชื่อคลิปเราจะเขียนแบบนี้นะ จ๋าอูอูอีอี โอ้ย ฮัลโหลคานกแตด คานกแตดขอยิงหัวเลยครับ คานกแตด โอ้โห บอกแล้ว เราจะมาอัดตัว อัดหัวนั่นไม่ใช่เราหรอก อัดตัวนั่นคือเราเองอาฮีฮีฮี มาจึงวะนี่ จังหวะนี้ข้าควรทำยังไงดีข้าควรจะเอาอะไรมาสู้กับเจ้าโอ้โหข้าไม่ชอบเล่นเลย ปืนสไนเนี่ยข้าไม่ชอบเลยจริงๆเจ้าเอาปืนอะไรไม่ข้าเล่นข้าศัตรูสุดหล่อสุดเหลาสุดสวย เฮ้ยข้าละหนักใจกับเจ้าจริงๆว่าเจ้าเอาปืนอะไรไม่ข้าเล่น แต่ ก็ มีปืนอาฮีเอ้ยไม่ใช่แต่ก็มีปืนพกที่เป็นคู่ มา อ้าวโอ้โหยืนนิ่งยืนนิ่ง โอเค แล้วก็อัดตัวไป4 เกมแล้วมั้งที่จำได้นะจ๊ะ ก่อนอื่น เราแพ้หรือชนะก็ไม่รู้นะด่านเนี้ยเพราะว่าเราไม่ชอบปืนสไนแต่ว่าจะใช้ปืนพกยิงมัน ใช่ปืนพกปะ เออ หลุดหรือเปล่าวะหลุดหลุดอย่างนี้เราก็ชนะได้ ฝากกดไลค์ก็แชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนติดตามด้วย